สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาวอร์มกันร่างกายกันก่อนนะคะ
มาค่ะวอ
ท่าแรก
หน้าหมาเร็ว
ท่าแรกยืดเส้นนะคะ เอามือขวา แตะ แตะอะไรวะ แตะ แตะศอกซ้ายแล้วยืดนะคะ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างนะคะ อีกข้างหนึ่ง แตะเหมือนเดิม
โอ้
นับหนึ่งถึงสิบ
ขายเลยจอ
หนึ่ง สองสามสี่
ทำไมพี่ไม่ถึงอ่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าหมุนเอว บริหารเอว
เยี่ยมมากเลยซาร่า
อ่ะ นับไปด้านซ้ายก่อนนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นอะไร
แต่สลับไหม
แตะสลับนะคะ สิบครั้ง นับไปซ้ายก่อนนะคะ นับ หนึ่ง
โอ้ยสองสามสี่ก็เลยนะ
ไม่ถึงด้วยอ่ะไม่พี่ไม่ถึงวะ
เจ็ด แปด
ตัวละ
เก้า
ตัวละข้าวหมด
สิบ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าบิดเอว ธรรมดา นับจากซ้ายก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่นี้แหละ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการเต้นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ละเอียดอ่ะอ๋อเราจะ
เออ ประมาณนั้นค่ะ
ต้องทำกันนะคะ
เออ
กล้องเห็นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทำใจไม่เอาอ่ะ
เอาเอาเตะเบาๆ
เออเบาๆก่อนนะ
เอาสวยๆ
เอ้ยมันทำอะไรเลี้ยงกันเลี้ยงกันวะเบาๆทำอะไรกันอ่ะผมสวนให้เลย ไม่เห็นวอร์มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววอร์มทีหลัง
ใครโยมจะไม่ใส่ชุดนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้ ก็ไม่ไม่มีพนักงานที่ทำงานนะคะ ก็จะมีแม่ค่ะ มีแต่แม่ ค่ะ เริ่มเราเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเป็นท่าวอร์มค่ะ เป็นท่าวอร์มง่ายๆธรรมดานะคะ เป็นก่อนอันแรกนะคะ เท้าสะเอวค่ะ บิด เอวค่ะ
You know the bed feels warmer
บิดไป ซ้ายก่อนนะคะ ทั้งหมดสิบครั้งปฏิบัติค่ะ
sleeping here alone.
นับหนึ่ง สอง
You know I dream in color and do the things I want.
สาม สี่ สาม แปด
You think you got the best of me, think you've had the last laugh, bet you think that everything good is gone.
เก้า สิบ ต่อไปนะคะ เป็นการหมุนหัวไหล่ค่ะ หมุนเข้ามาข้างหน้าก่อนนะคะทั้งหมดสิบครั้งค่ะ
Think you left me broken down, think that I'll come running back.
แล้วก็ค่อยหมุนไปข้าง หลังทั้งหมดสิบครั้งนะคะ
Baby, you don't know me 'cause you're dead wrong.
เริ่มหมุนไปข้างหน้าก่อนนะคะ ปฏิบัติ
What doesn't kill you makes you stronger.
นับ หนึ่ง
Stand a little taller.
สอง
Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
สาม
What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter.
เก้า สิบ หมุนไป ข้างหลังนะคะทั้งหมดสิบครั้งปฏิบัติ
Doesn't mean I'm over 'cause you're gone.
หนึ่ง
What doesn't kill you makes you
สอง สาม
stronger,
สี่
stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger.
สิบ ต่อไปนะคะท่ากระโดดตบ
Stand a little taller.
ท่ากระโดดตบนะคะ
Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
เอา ตบนะคะ ทั้งหมด ทั้งหมด สิบครั้งนะ
You heard that I was starting over with someone new.
คะ ปฏิบัติค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
They told you I was moving on
เจ็ด แปด เก้า สิบ
over you.
ต่อไปนะคะ เป็นการ
You didn't think that I'd come back, I'd come back swinging.
เป็นการยืด
You tried to break me, but you see, what doesn't kill you makes you stronger.
พื้นที่ นี่นะคะเป็นการยืดต้นขา
Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
หนึ่ง ยืด
What doesn't kill you makes a fighter.
หนึ่ง สอง สาม
Footsteps even lighter.
สี่ ห้า หก
Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone.
เจ็ด แปด เก้า
What doesn't kill you makes you stronger,
สิบ ต่อไปนะคะ
stronger. Just me, myself, and I.
หนึ่ง หนึ่ง
What doesn't kill you makes you stronger.
หนึ่ง สอง สาม
Stand a little taller.
สี่ ห้า หก
Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
เจ็ด แปด เก้าสิบ
Thanks to you, I got a new thing started.
ต่อไป นะคะเป็นการวิ่งอยู่กับที่นะคะ
Thanks to you, I'm not the broken hearted.
วิ่งนะคะทั้งหมด สามสิบวินาทีนะ คะ
Thanks to you, I'm finally thinking about me.
เริ่ม สอง
You know, in the end, the day you left was just my beginning.
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง
In the end, what doesn't kill you makes you stronger.
สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า
Stand a little taller.
หนึ่ง สอง
Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
สาม เจ็ด แปด
What doesn't kill you makes a
เก้าสามสิบ ครบค่ะ อันนี้ อันนี้ก็คือท่าวอร์มนะคะ ท่าวอร์มนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นช่วงที่สอง ก็คือการดึงยางนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นช่วงที่สองในการดึงยางนะคะ ท่าแรกนะคะ เป็นการบริหารแขน ดึงตึงๆนะคะ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่านะคะ แล้วก็ดึงไปข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะ ให้มันตึงๆ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ การยืดอย่างนี้ ทั้งหมดสิบครั้ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกข้างนึงนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ข้างหลังนะคะ การยืดอย่างนี้นะคะ ดึงนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ข้างหลังเข้ามาค่ะ เป็นการยืดไปข้างหลัง ห้านะคะ
head.
หนึ่ง
Zombie, zombie,
สอง สาม สี่
zombie.
ห้าหกเจ็ด
What's in your head?
แปดเก้าสิบ
In your head,
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอวาง
zombie,
ต่อไปนะคะท่าเราจะเป็นการผ่อนคลายนะคะ
zombie, zombie.
ให้หายใจเข้าลึกๆหายใจออก
Oh.
หายใจเข้า หายใจออก เก่งค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ ก็จบลงแล้ว เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวพบกันวันที่สามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ที่พวกเราจะออกกำลังกาย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมีท่าวอร์มของแต่ละคนก่อนนะคะ ท่าแรกนะคะ เป็นการอ่ะยืดขึ้นข้างบน อย่างเงี้ย
오빤 강 남스 타일.
นับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ นับหนึ่ง
강남스 타일.
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
낮 에 는 따사 로운 인간적 인 여 자, 커피 한 잔에 여유 를 아는 품 격 있 는 여자, 밤이 오면 심 장이 뜨 거워 지는 여 자, 그런 반 전 있 는 여자.
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่สิบห้า หก เจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบ ไปด้านซ้ายค่ะไปด้านซ้าย สิบครั้งนะคะหนึ่งสองสาม
너 는 선어 해.
สี่ ห้าหก
낮에는 너만큼 따 사로운 그런 선어 해.
เจ็ด แปด เก้าสิบ
커피 식 기도 전에 원샷 때 리는 선어 해.
ไปด้านขวาค่ะ สิบครั้งหนึ่งสอง
밤이 오 면 심 장이 터져 버리는 선어해.
สามสี่ ห้า หก เจ็ด
그런 선 어해.
แปด เก้าสิบ
아름다워 사랑 스러
ต่อไปนะคะ
워 그래 너, 그래 바로 너.
การทำเงี้ย ทั้งหมดสิบครั้งนะคะ ปฏิบัติ
아름 다워 사랑스 러워
หนึ่ง สอง สาม สี่
그래 너,
ห้า หก
그래 바 로 너.
เจ็ด แปดเก้า
지금부터 갈 때까 지
สิบ ต่อไปนะคะ เป็นการหมุนเอว นับนะคะสิบครั้ง หมุนไปด้านซ้ายก่อนนับหนึ่ง
오빤 강남스 타일.
สอง สามสี่
강남스 타일.
ห้า
옵,
หก
옵, 옵, 옵.
เจ็ด
오빤 강남스 타일.
แปด เก้าสิบหมุนไปด้านขวานะคะนับหนึ่ง
강 남스 타일. 옵, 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 옵.
สอง
오빤 강남스타일.
สาม สี่ห้า
Sexy lady. 옵,
เจ็ด
옵, 옵, 옵.
แปด
오빤 강남스 타일.
เก้า สิบ
Sexy lady.
ต่อไปนะคะ
옵, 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 옵.
เป็นการอันนี้ยืดตรงนี้
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶 으면 묶 었던 머리 푸는 여 자, 가 렸지만 웬만한 노 출보다 야 한 여자, 그런 감각적인 여자.
ข้างละสิบครั้งนะคะ นับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ อีกข้างหนึ่งนะคะ นับ
나는 선어 해.
สิบครั้งนะคะ
점잖아 보이지 만 놀 땐 노는 선어 해.
หนึ่ง สอง สาม สี่
때 가 되면 완전 미 쳐버리는 선어 해.
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
근육보다 사상이 울퉁 불퉁한 선어해.
ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการ
그런 선 해.
ใช้ยางอย่างนี้นะคะ เป็นการมอบอาวุธให้แก่แต่ละคน
그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지
จับยางไว้อย่างนี้นะคะ การบริหารยางต้องแยกนะคะ ให้ดึงอย่างนี้สุดๆเลย
오빤 강남스타일.
นับ หนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
강남스타일.
ต่อไปนะคะ ดึงอย่างนี้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ อีกข้างค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
뛰 는 놈, 그 위에 나는 놈.
ต่อไปนะคะ
Baby, baby, 나 는 뭘 좀 아는 놈.
เราจะเอายางไว้ด้านหลังอย่างนี้ แล้วเราก็จะดึงมาข้างหน้า
그 위에 나는 놈.
อย่างนี้ นับนะคะ นับ
Baby, 나는 뭘 좀
ถึงสิบนะคะหนึ่ง
아는 놈.
สอง สาม สี่
오빤 강남 스타일.
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ เอามือไว้ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็เอายางขึ้นข้างบน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
오빤 강남스 타일.
แปดเก้าสิบ อีกข้างหนึ่งนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ของเราก็ยางเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นท่าแอโรบิกนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าแอโรบิกแดนซ์นะคะ เราจะมาเริ่มออกกำลังกายกันเลย นะ
You know the bed feels warmer
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
sleeping here alone.
หก เจ็ด แปด เก้า
You know I dream in color
สิบ ยี่สิบนะคะ สาม
and do the things I want.
สี่ สิบ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
You think you got the best of me, think you've had the last laugh, bet you think that everything good is gone.
สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็วิ่ง อยู่แบบ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ
Think you left me broken down, think that I'll come running back.
ให้ ให้เอาขาไปด้าน นี้นะคะ อย่างนี้นะ
Cause you're dead wrong.
นับข้างละ ข้างละสิบนะ
What doesn't kill you makes you stronger.
นับ หนึ่ง
Stand a little taller.
สอง สาม สี่ ห้า
Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
หก เจ็ด แปด
What doesn't kill you makes a fighter.
เก้า สิบ อีกข้างหนึ่งนะคะ
Footsteps even lighter.
สอง สาม
Doesn't mean I'm over 'cause you're gone.
สี่ ห้า หก เจ็ด
What doesn't kill you makes you
แปด เก้า สิบ
stronger,
แล้วก็วิ่งอย่างนี้
stronger. Just me, myself, and I.
แล้วก็ อย่างนี้นะคะ
What doesn't kill you makes you stronger.
นับอย่างนี้นะคะ นับอย่างนี้นะ
Stand a little taller.
นับนะคะ ข้างละ สิบนับ
Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
หนึ่ง สอง
สี่ ห้า หก
You heard that I was starting over with someone new.
เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก
They told you I was moving on
เจ็ด แปด เก้าสิบ ต่อไปนะคะ ขึ้นข้างบนอย่างนี้นะ
over you.
นับนะคะนับหนึ่ง
Didn't think that I'd come back, I'd come back swinging.
สอง สาม สี่ ห้า หก
You tried to break me, but you see, what doesn't kill you makes you stronger.
เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะมือถือ จะขึ้นนะคะ
Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
ต่อไป นะคะ ทำท่าอย่างนี้นะ
What doesn't kill you makes a fighter.
นับนะ นับหนึ่ง
Footsteps even lighter.
สอง สาม สี่
Doesn't mean I'm over,
ห้า หก
'cause you're gone.
เจ็ด แปด
What doesn't kill you makes you
เก้า สิบ ก็
stronger, stronger. Just me, myself, and I.
ต่อไปนะคะ
What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. Thanks to you, I got a new thing started.
ยืดแขนนะยืดแขน
Thanks to you, I'm not the broken hearted.
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
Thanks to you, I'm finally thinking about me.
อ่า หนึ่งสอง สามสี่ห้า
You know, in the end, the day you left was just my beginning.
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
In the end, what doesn't kill you makes you stronger.
เรียบร้อยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ออกกำลังกายของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone.
บ๊ายบา ย
What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean.